405 314 ออกรางวัลที่4ครั้งที่38 493 910 493 910 ออกรางวัลที่4ครั้งที่39 082 846 082 846 ออกรางวัลที่4ครั้งที่40 194 222 194 222 ออกรางวัลที่4ครั้งที่41 695 668 695 668 ออกรางวัลที่4ครั้งที่42 926 386 926 386 ออกรางวัลที่4ครั้งที่43 305 333 305 333 ออกรางวัลที่4ครั้งที่44 470 005 470 005 ออกรางวัลที่4ครั้งที่45 574 659 574 659 ออกรางวัลที่4ครั้งที่46 375 969 375 969 ออกรางวัลที่4ครั้งที่47 321 809 321 809 ออกรางวัลที่4ครั้งที่48 069 976 069 976 ออกรางวัลที่4ครั้งที่49